ครับ สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะฮะ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้นำเทคนิคนะฮะการสร้างมิติและวิเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะก็ได้รับการตอบรับนะฮะจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมาก ด้วยหลักการและประสบการณ์จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ วันนี้นะครับผมขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้เลยนะฮะที่นำรถโตโยต้าเจ้าตัว Rocco นะฮะให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง โดยการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้า และชุดหลังเป็นลำโพงแยกชิ้น เสริมด้วยเจ้าตัว sub box นะฮะที่มีคุณภาพเสียงเบสที่แน่นๆ นุ่มๆ ผมเชื่อได้เลยว่าต้องไม่พ้นของยี่ห้อ Alpine นะฮะเดี๋ยวดูนะครับตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะในห้องผู้โดยสารนะครับอยู่บริเวณด้านซ้ายฝั่งคนนั่งใต้เบาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเราสามารถเลื่อนหน้าและเลื่อนถอยหลังได้ปกติการใช้งานของเขาเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะฮะเราดูการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เดี๋ยวตามมาชมพร้อมผมเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ วันนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับจะทำการ damp บริเวณที่แผงประตู และทำการติดตั้งนะครับเจ้าลำโพง MidRange เป็นลำโพงแยกชิ้นนะคะให้รถโตโยต้าเจ้าตัว Rocco คันนี้กันเลยนะครับ ตามมาชมนะครับ นะฮะตรงนี้นะฮะทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการถอดแผงประตูออกมาเห็นไหมครับถอดออกมาเสร็จเพื่อสมาชิกจะเห็นนะฮะว่าจะเป็นพลาสติกราง ตรงนี้เป็นโครงสร้างเดิมของเขาเนี่ยนะฮะพลาสติก ทำไมทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ถึงเน้นนักเน้นหนาในการ damp ตามไปชมนะครับนี่นะฮะ ที่ damp เพราะอย่างนี้นี่เองนะครับนี่ฮะเป็นพลาสติกนะฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้พลาสติกบางที่เรา damp มัน damp บริเวณด้านหน้าตรงนี้บริเวณแผงประตู นะครับนี่ฮะ เนี่ยครับเพื่อในการเสียงสะท้อนตามช่องโหว่ต่างๆ ที่เสียงได้ออกมาสะท้อน เป้าหมายของเราจริงๆนะฮะที่เราต้องการเสียงที่ได้คุณภาพนะครับ คือออกมาจากเจ้าดอกเจ้าลำโพง MidRange นะครับ นะฮะตรงนี้พลาสติกบางเพื่อนสมาชิกก็เห็นว่ามีช่องโหว่ขนาดไหน ตรงนี้นะครับถึงไม่ได้คุณภาพเสียงนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับ วิธีการ damp ที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์และได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange เราติดตั้งไงให้เสียงมีมิติภายในห้องผู้โดยสารนะครับ โดยทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะผมจะพาท่านผู้ชมมาดูขั้นตอนและเทคนิคการสร้างมิติและเสียงในรถ TOYOTA ROCCO คันนี้กันเลยนะครับ ครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ ได้ทำการติดตั้งนะฮะเจ้าแผ่น damp บริเวณที่แผงประตู และได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังเป็นลำโพงแยกชิ้น ให้รถ TOYOTA ROCCO คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามมาชมของผมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งเจ้าแผ่น damp บริเวณที่แผงประตู เลือกแผ่น damp ของยี่ห้อแคลิเบตนะครับ เพื่อสมาชิกครับยี่ห้อนี้นะฮะน้ำหนักเบานะครับยืดหยุ่นตัวได้ดีและที่สำคัญนะครับ เพื่อสมาชิกทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับทำการ damp และทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการนะฮะสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่น นะครับ เพื่อสมาชิกครับ แต่ละคลิปนะฮะที่เพื่อนสมาชิกสังเกตนะฮะว่าทำไมต้องขึ้นลาย นะตามโครงสร้างต่างๆเห็นไหมครับขึ้นลายตรงนี้ แสดงว่าเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดี ไม่มีโพรงอากาศ ไม่ว่าจะเป็นการซับเสียงของเขา เห็นไหมครับการซับเสียงของเขานี่แน่นทีเดียวนะฮะ เมื่อช่วงที่แล้วนะฮะผมได้พาเพื่อนสมาชิกมาดูนะฮะก่อนการ damp นะฮะบริเวณแผงประตูเห็นนะครับ ช่องตรงนี้ต่างๆนะครับ ที่สะท้อนออกมาตรงนี้เป้าหมายของผมนะฮะคือการให้เขาออกมาธรรมชาติจากหน้าดอกเจ้าลำโพง MidRange นะในการ damp เราพูดถึงเจ้าลำโพง MidRange นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ก่อนติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange เข้าไป ทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เหมาะสมในรถโตโยต้าเจ้าตัว Rocco คันนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกสร้าง spacer ขึ้นใหม่และติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange เข้าไป นะครับ และทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะฮะการติดตั้ง Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ ตัวนี้ครับ เพื่อในการบล็อกเสียงนะครับหรือว่าลดความสูญเสียของเสียง หลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไป นะฮะตรงนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็น tweeter นะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้น tweeter อยู่ในตำแหน่งเดิม นะฮะ หลาย ๆ คลิปนะครับ การติดตั้งเจ้า tweeter ก็ดีติดให้รถหลาย ๆ ค่ายหลายๆหลาย ๆ รุ่นนะครับเพื่อสมาชิกผมอยากเพื่อสมาชิกรับทราบเลยว่าการติดตั้งเจ้า tweeter ก็ดีนะครับอยู่ที่มุม corner หรือมุมองศา นะครับและการหักล้างของเจ้า tweeter เพื่อสร้างเวทีเสียงบนแดชบอร์ดนะครับในรถ Rocco คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาทดสอบมิติ และวิธีของผมนะครับ ตามมาฟังเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ผมนะฮะได้พาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ก็ดี ติดตั้งเจ้าแผ่น damp ก็ดีบริเวณที่แผงประตู นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว sub box นะฮะที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ด้านหน้า ตรงนี้นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub box ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับบริเวณฝั่งคนนั่งใต้เบาะ นะฮะตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าเจ้า sub box ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะของยี่ห้อ Alpine นะครับติด sub box แต่ไม่ซับจางแน่นอนนะฮะเพื่อนสมาชิกนะฮะอย่าลืมถามว่าทำไมไม่ซับจางน้องนะฮะเนื่องด้วยนะครับเจ้า sub box ตัวนี้นะฮะของยี่ห้อ Alpine ตัวนี้นะครับเสียงที่ให้คุณภาพที่ดี ราคาที่ท่านผู้ชมนะฮะสามารถจับต้องได้แน่นอนนะครับการติดตั้งยึดอย่างแน่นหนาเห็นไหมครับยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอน ให้เสียงเบสที่แน่นๆนุ่มๆนะผมขอบอกเลยว่า ตรงนี้ที่เราติดตั้งตรงนี้นะครับหลบแม่บ้านได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนเบาะก็ดีนะครับเพื่อสมาชิก นะฮะเราสามารถใช้งานการเลื่อนเบาะของเขาได้ปกติ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะครับเรามาทดสอบนะครับกับพลังเบสเจ้าตัว sub box และลำโพง midrange นะครับผสมผสานกันนะครับภายในห้องผู้โดยสารนะครับเดี๋ยวตามมาทดสอบมิติและวิเสียงของผมเลยนะครับตามมาฟังเลยนะครับ
ครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับ ได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับให้กับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะฮะตรงนี้ก็ได้รับการตอบรับนะฮะจากเพื่อนสมาชิกนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเพื่อนสมาชิกครับไม่ว่าเพื่อนสมาชิกจะมีลำโพงที่ดีนะครับแต่การติดตั้งนะฮะไม่ได้มาตรฐานนะครับก็ได้เสียงแค่ระดับหนึ่งนะฮะ วันนี้นะครับลูกค้าท่านนี้นะครับได้นำรถโตโยต้าเจ้าตัว Rocco นะครับได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงโดยการติดตั้งเจ้าลำโพง midrange ในตำแหน่งเดิมชุดหน้ากับชุดหลังเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับและได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub box ของยี่ห้อ Alpine ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เหมาะสมได้เสียงนิกเบสที่แน่นๆนุ่มๆนะครับบริเวณฝั่งคนนั่งใต้เบาะ ตรงนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาทดสอบมิติและเสียงของผมนะครับแล้วคอยสังเกตดีๆนะครับการทำงานของเจ้า tweeter กับลำโพง midrange ผสมผสานกับเจ้าตัว sub box ตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าบน dashboard ตรงนี้เวลาฟังมีมิติมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะมาทดสอบมิติและเสียงของผมนะครับตามมาฟังกันนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกนะฮะเรามาทดสอบกันเลยนะครับ นะฮะเพื่อนสมาชิกครับ คอยสังเกตดีๆนะครับการทำงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าลำโพง midrange หรือว่าเจ้าตัว sub box นะฮะแต่ tweeter เนี่ยโหสำคัญทีเดียวนะครับตำแหน่งของเขานะฮะเสียงตัวนี้หวานเจี๊ยบไม่บาดหูนะครับ สังเกตดีๆนะครับตามมาฟังนะฮะ
Call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me, baby, if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, no, you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day.
ครับ หลังจากที่เพื่อนสมาชิกนะฮะได้ฟังเพราะผมใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าแค่การอัปเกรดระบบเครื่องเสียงเนี่ยแค่ไม่ต้องกี่ชิ้นตรงนี้นะฮะรายละเอียดนะโอ้โห นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลังนะครับเสริมไปด้วยตัว sub box เห็นไหมครับรายละเอียดในห้อง TOYOTA ROCCO คันนี้ชัดเจนดีนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมฟังดูนะครับเสียงเป็นไงฮะหวานเจี๊ยบไม่บาดหูนะครับเวลาเราฟังนะครับกับเจ้าลำโพงดีๆนะครับรู้สึกผ่อนคลายนะเพื่อนสมาชิกถ้าไม่เชื่อนะเพื่อนสมาชิกมาที่ร้านผมนะครับ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเรามีห้องทดสอบนะฮะหรือห้องทดลองเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงตัวนี้นะครับมีแนวร็อก แนวคันทรีนุ่มๆฟังแล้วสบายๆสไตล์ SQ ก็มีนะครับมาลองมานะครับราคาตัวนี้ผมบอกเพื่อนสมาชิกนะฮะราคาที่จับต้องได้แน่นอนแต่เสียงนะครับโอ้โหคุณภาพเกินราคาแน่นอนที่ไหนไม่มีแต่ที่ร้านผม OverhronSound ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะสนใจงานดีๆเหมือนเจ้าของรถ TOYOTA ROCCO คันนี้นะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับท่านจะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้กับท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะฮะสวัสดีครับ